สวัสดีค่ะแจนนะคะ ก็คือช่วงเนี้ยเราเพิ่งจบพวกโปรเจกต์ไปอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเพิ่งจะมีเวลามาพัก ก็เลยแวะไปเล่นเกมที่กำลังเป็นที่ฮือฮาเป็น talk นะ อยู่ณตอนนี้เนาะก็คือ Ghost of Yotei ใช่ไหมเราก็เล่นเป็นอัตสึอยู่แป๊บหนึ่ง เล่นไปเล่นมามันไม่แปลกว่ะมันนานเหมือนกัน <laughs> ก็คือยาวเลยเล่นยาวมาเลยนะ คือออกตัวก่อนว่า คือเราจริงๆแล้วเราไม่ได้เล่นเกมแนวนี้เล่นเกมแนว Open World แบบไม่ใช่ขาเกมแนวเนี้ยนะคะ จริงๆเกมปีเนี้ยที่เราเล่นน่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่เกมเอง แค่แบบมี Path of Exile มี Diablo ซึ่งเราเป็นแฟน Diablo เป็นแฟนเกมแนวแนวนี้อยู่แล้ว ก็คือทุกซีซั่นที่เขาออกอะไรเงี้ยเราก็จะตามเล่นทุกซีซั่นไปอะไรเงี้ยมาตีมอนหาของอัพเวลต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือมีBalatro เป็นเกมไพ่โป๊กเกอร์อะค่ะแต่มันจะมีcondition ในการลงไพ่แต่ละใบอะไรเงี้ยอันนี้ก็สนุกเหมือนกัน แต่คราวเนี้ยพอแวะมาเล่น Ghost of Yotei อะเออแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันเปิดโลกเรามากมันแบบว่าภาพมันสวยมากเลย แล้วมันก็กลายเป็นแบบว่าตอนที่แบบเข้าเกมมาบางทีอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบขี่ม้าปิ้งปลาเดินดูทุ่งหญ้าภูเขาเล่นกับหมาจิ้งจอกอะไรเงี้ยไอ้ด้วยความที่มันเป็น Open World แบบเนี้ยมันก็เลยเพลินดีเนอะแล้วก็คือแวะถ่ายรูปตลอดทางนะคะ แล้วคือ 10 ชั่วโมงแรกอะเราพูดตรงว่าเราแทบไม่ได้kill บอสเลยสักตัวนะคะ30 ชั่วโมงไปแล้วอะถึงจะได้เริ่มเดินตามเส้นเรื่องหลักไอ้main quest ที่แบบว่าเป็นใบแปะก๊วยสีเหลืองอะเพิ่งจะได้เริ่มเองอะ คือแบบแกจะล้างแค้นกี่โมงวะอาสึคือแบบมัวแต่เดินคุยกับชาวบ้านเก่งเหลือเกิน คือเห็นใครก็แวะทักตลอดนะ คือมันสนุกดีว่ะมันเพลินเลย ไอ้ที่เราชอบมันมีตรงที่มันเป็น Director Mode ให้เลือกอะที่มันจะแบบปรับเปลี่ยนประสบการณ์การเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเราด้วยความที่เราเป็นคนแบบชอบหนังชอบเพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้ว มันก็เลยไป fulfill คนรักหนังเหมือนกันอย่าง มันจะมีคุโรซาวะโหมดใช่ไหมที่เป็นแบบภาพขาวดำก็คือเหมือนหนังซามูไรคลาสสิกของ Akira Kurozawa เนาะ ซึ่งก็มันจะเขาบอกว่าที่เราไปหาข้อมูลมาคือเราไม่ได้เปิดโหมดนี้เล่นนะคะเขาบอกว่าเขาใส่เอฟเฟกต์พวก film grain ลงไป หรือว่าไอ้พวกเสียงแตกเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันคล้ายๆกับยุค 50 จริงๆ เหมือนหนังคุโรซาวะจริงๆอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าโหมดเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ถูกมีคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกัน เขาบอกว่าจริงๆคุโรซาวะไม่ได้สร้างแต่หนังขาวดำซะหน่อย อย่างเช่นในปี 85 เขาก็มีเรื่องแรนนะคะ ที่เป็นแบบว่าใช้สีในการเล่าเรื่องที่มันก็เป็นอีกหนึ่งในหนังที่แบบทรงพลังมากในประวัติศาสตร์ของฟิล์มของคุโรซาวะหรือว่าอีกโหมดหนึ่งมันก็คือมิอิเกะทาคาชิมิอิเกะโหมดเนี้ยมันก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าทำให้เรามีส่วนร่วมในการเล่นจริงๆอะกล้องจะซูมเข้ามาอีกนิดนึงแล้วก็แบบพอตอนเราเหยียบโคลนโคลนมันจะกระเด็นขึ้นมาหรือแบบมันจะมีความเข้มข้นในฉากต่อสู้มากขึ้นมีเลือดพุ่งกระจายสีแดงสดทุกครั้งที่ดาบฟาดอะไรเงี้ยก็ให้บรรยากาศแบบ grunge ขึ้นมาหรือแบบความรุนแรงภาพแบบมิอิเกะจริงๆอะไรเงี้ยนะคะหรืออีกโหมดนึงก็คือไอ้ Watanabe Mode เนี่ยเราเปิดโหมดนี้เล่น แล้วเราค่อนข้างเพลินจิตเพลินใจมาก ซึ่งไอ้โหมดเนี้ยมันก็จะเป็นแบบปรับซาวด์แทร็กใหม่ทั้งหมด ซึ่งในเมนูเกมอะเขาก็เขียนไว้ชัดนะว่าเป็นแบบ under the direction of Watanabe ซึ่งไม่ได้หมายความว่าวาตานาเบะเขาเป็นคนแต่งเพลงนะคะ แต่อาจจะเป็นแบบว่ากำกับดูแลอะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นบุคคลหนึ่งที่แบบคนในวงการอนิเมะเขาบอกว่าเก่งจริงๆในการแบบผสมผสานดนตรีเข้ากับการเล่าเรื่อง ซึ่งพอเปิดไอ้โหมดเนี้ยมันก็จะเป็นเพลง lo-fi อยู่บน background มันก็ไปเพิ่มอารมณ์ในความผ่อนคลายนะคะในตอนเล่นได้ดีจริงๆ ยิ่งแบบตอนควบม้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีเพลง lo-fi beat หรือตอนปีนผาปีนเขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันมีเพลง lo-fi beat ขึ้นมาหรือวิ่งตามนกวิ่งตามหมาไปอะไรเงี้ยมันเพลินเพลินมากๆเลย เราเลยรู้สึกว่าเกมนี้มันก็ให้ประสบการณ์ที่ดีในการเล่นเหมือนกัน คืออย่างตัวเราเองจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เล่นโหมด hard หรือว่า lethal แบบว่าโอ้โหสู้แบบเดือดดาลขนาดนั้น เพราะว่าส่วนตัวเราแล้วเราไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเก่งขนาดนั้นนะคะ แบบเก็บ side quest แหละเราก็เก็บ side quest ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหาเกาะ หาหน้ากากเท่ๆ เดินไปย้อมสีชุดบ้างตีอาวุธบ้าง พอนกมันมาก็วิ่งตามนก พอหมามาก็วิ่งตามหมาอะไรเงี้ยแวะไปเรื่อยแวะไปวาดรูปบ้างอะไรบ้างแวะไปฟันไม้ไผ่อะไรเงี้ยคือแทบจะไม่ได้เข้า quest หลักเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะมันเป็นแบบเป็นเกมเอาไว้พักผ่อนจริงๆสำหรับเรานะสำหรับเรานะแล้วก็ส่วนเนื้อเรื่องอะเราว่าถ้าใครอยากได้ความเข้มข้นอะมันอาจจะไม่ได้เท่ากับ Ghost of Tsushima เพราะว่าอันนี้มันก็เนื้อเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วมันเป็นแบบสไตล์ล้างแค้นอะหรือบาง action ของอัตสึมันก็มีความแปลกๆเหมือนกันเราขัดใจในการตัดสินใจบางอย่างแทนที่จะไปช่วยแต่ดันไม่ไปช่วยแทนที่จะแบบฆ่าก็ดันไม่ฆ่าหรืออะไรแบบนี้มันก็จะมีความแปลกๆอยู่ในเนื้อเรื่องบ้างแต่เราก็รู้สึกว่าก็ยังสนุกอยู่อ๋อแล้วก็ได้เรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นอายความเป็น Kill Bill แล้วก็ความเป็นคาวบอยอยู่ในนั้นเยอะมากๆเนาะอย่างแบบตอน bounty อะไรอย่างเงี้ย bounty hunter ตอนที่แบบไปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไอความเป็นแบบคาวบอยก็มีอยู่ในนั้นมีกลิ่นความเป็นคาวบอยมีกลิ่นความเป็น Kill Bill อะไรอยู่ในนั้นเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้เกมนี้มันเอาไว้พักใจจริงๆว่ะคือแค่เข้ามาดูภูเขาดูแม่น้ำดูน้องหมาวิ่งดูนกบินดูฝูงม้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ happy แล้วตอนนี้เราเล่นไป60ชั่วโมงแล้วเราก็กะว่าจะมันใกล้จะจบ main quest แล้วค่ะอีกนิดเดียวจะจบแล้วเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเก็บ side quest รอบๆให้หมดก่อนเพราะมันยังมีบาง quest ที่เรายังไม่ได้ไปเก็บอย่างเช่นพวกแบบอะไรอุเกสึที่เป็นนิทานปรัมปราหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วกะว่าเดี๋ยวจะค่อยกลับไปเล่น quest หลักสุดท้ายก่อนเพราะว่าเกมนี้มันดีตรงที่ว่าไอ้คนเล่นเกมแบบเราอะที่ไม่ได้เป็น hardcore gamer ที่ไม่ได้เป็นแบบโอ้สายเกมเมอร์แบบจริงจังแบบเราเราก็ enjoy มันได้เนอะเข้าถึงมันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกสนุกดีถ้าถามว่าก่อนหน้านี้เรามีเล่นเกมแนวนี้บ้างไหม God of War ก็มีไปแตะๆบ้างค่ะแต่ไม่ได้เล่นจบหรือ Last of Us อะไรแบบเนี้ยเราก็ไปเล่นเหมือนกันแต่ตอนที่ Last of Us เราเล่นเรารู้สึกเราเครียดแล้ว คือด้วยความที่เนื้อเรื่องมัน intense เนอะมันสถานการณ์มันจริงจังอะเราก็เลยแบบแบบไว้หัวโล่งๆแล้วค่อยเล่นละกันก็เลยปล่อยให้มันค้างๆคาๆแบบนั้นไปที่เราชอบส่วนใหญ่อะมันจะมาจากเกมของค่าย Quantic Dream อะค่ะแล้วก็ Blizzard มีอยู่2ค่ายเนี่ยที่เราชอบ อย่างพวกBeyond Two Souls อย่างเงี้ยเราเล่น Beyond Two Souls Heavy Rain เนี่ยเล่นไปแค่ต้นเรื่องแล้วเราเล่นไม่จบเพราะรู้สึกว่าเนื้อหามันหนัก Detroit อย่างเงี้ยเราเล่นจบ Detroit ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นดีที่สุดในยุคนั้นเลยเนอะที่บอกแบบเป็นเกมแบบแนว choice หรือแนวทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็รออีกอันของ Quantic Dream ที่ทำอยู่ก็คือ Star Wars Eclipse นะคะซึ่งเห็นว่า dev กำลังน่าจะปั้นๆอยู่มั้งเนาะน่าจะพัฒนาอยู่แหละก็เห็น trailer ออกมาเป็นระยะระยะแต่ก็เหมือนแบบจะไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายเนาะแล้วก็เห็นล่าสุดที่เขาออกมาล่าสุดน่าจะชื่อว่าอะไรนะ Spellcaster หรือเปล่า เกมแนวนี้ก็ไม่ใช่แนวเราอีกก็คิดว่าก็คงไม่ได้เล่นนะคะอ๋อแล้วก็มีอีกเกมนึงที่เราชอบมากๆคือ Yakuza ซีรีส์ Yakuza แต่ Yakuza เราเล่นแค่ภาคเดียวคือ Like a Dragon ก่อนหน้านั้นมันก็จะมี Yakuza มากมายเนอะ1 2 3 4ไปอะซึ่งมันก็ผ่อนคลายดีเหมือนกันแล้วเราก็ไปดูเนื้อเรื่องก่อนหน้านั้นเพราะว่ามันจะมีตัวละครบางตัวที่มันไปเชื่อมกับ Like a Dragon เหมือนกันล่าสุดเราก็ดูพี่เอก HRK เล่นพวก Silent Hill หรืออะไรแบบเนี้ยเราก็อยากเล่นนะแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวขอหัวโล่งๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นบ้างนะคะแล้วก็หรือว่าถ้าใครเล่นเกมอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็หรือว่าเล่น Ghost of Yotei ถึงไหนแล้วก็มาเล่าให้เราฟังได้นะมาคุยกันได้หรือว่ารอเกมไหนอยู่มาคุยกันได้นะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันค่ะคือมาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆว่าช่วงนี้ติดอะไรอยู่นะคะ